นี่คือผลงานชิ้นเอกของวิศวกรรมสมัยใหม่ สนามบินที่สร้างขึ้นบนเกาะเทียมกลางทะเลทั้งหมด แต่ความยิ่งใหญ่นั้นกำลังเผชิญหน้ากับความจริงที่โหดร้าย สนามบินนานาชาติคันไซกำลังจมลงสู่ทะเลอย่างช้าๆ เราจะพาคุณไปดูประวัติศาสตร์สุดท้าทาย และค้นหาว่าเหตุใดเกาะที่ดูแข็งแกร่งแห่งนี้ จึงไม่สามารถสู้กับแรงโน้มถ่วงได้ คันไซไม่ได้สร้างบนบกแต่สร้างบนน่านน้ำ ญี่ปุ่นตัดสินใจสร้างเกาะเทียมกลางอ่าวโอซาก้าเพื่อหลีกเลี่ยงข้อจำกัดทั้งหมด และแก้ปัญหาเสียงรบกวนของสนามบินเดิม และต้องการสนามบินที่เปิดได้ 24 ชั่วโมง เปิดใช้งานในปี 1994 และถูกพิสูจน์ความแกร่งด้วยการรอดจากแผ่นดินไหวใหญ่โกเบในปีต่อมา ภายใต้ความสำเร็จนั้นมีความจริงที่ชวนปวดหัวซ่อนอยู่ นั่นคือปัญหาการทรุดตัวของพื้นดิน อธิบายถึงชั้นดินใต้ทะเลสาบที่เป็นดินเหนียวตะกอนอ่อน ซึ่งคล้ายฟองน้ำเปียกที่ถูกบีบอัดด้วยน้ำหนักมหาศาลของสนามบิน วิศวกรทราบดีว่าสนามบินจะต้องทรุดตัว จึงได้ติดตั้งท่อระบายแนวตั้งจำนวน 2.2 ล้านท่อ และถมทรายลงไปเพื่อเร่งกระบวนการอัดตัวของดินให้เสร็จสิ้นก่อนสร้างอาคาร แม้จะมีการเตรียมการอย่างดี แต่อัตราการทรุดตัวจริงกลับเร็วกว่าที่วิศวกรประเมินไว้มาก โดยมีการทรุดตัวลงไปแล้วรวมกว่า 12-13 เมตร 40-42 ฟุต นับตั้งแต่เริ่มก่อสร้างเปิดใช้งาน เล่าเหตุการณ์ปี 2018 ที่พายุไต้ฝุ่นเชบีพัดถล่ม และน้ำทะเลได้ทะลักเข้าท่วมสนามบินได้อย่างง่ายดาย เพราะระดับพื้นผิวอยู่ใกล้ระดับน้ำทะเลเกินไป วิศวกรญี่ปุ่นไม่ได้ยอมแพ้ พวกเขากำลังต่อสู้กับแรงโน้มถ่วงและระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง นักวิชาการบางคนเตือนว่าภายในปีคศ 2556 2599 สนามบินทั้งหมดอาจจมอยู่ใต้น้ำหากไม่มีมาตรการเสริมที่ประสบความสำเร็จ ในการยกระดับหรือการป้องกันน้ำท่วมอย่างยั่งยืน สนามบินคันไซคือสัญลักษณ์ของการท้าทายธรรมชาติของญี่ปุ่น แต่มันก็เป็นบทเรียนว่าแม้แต่โครงสร้างที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษย์ ก็ยังต้องต่อสู้กับพลังอันมหาศาลของโลกอยู่ดี คุณคิดว่าญี่ปุ่นจะสามารถช่วยสนามบินคันไซไว้ได้หรือไม่ และนี่คือสนามบินที่อันตรายที่สุดในโลกแล้วหรือยัง คอมเมนต์ทฤษฎีของคุณด้านล่าง กดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดการสำรวจสถานที่แปลกๆ และเรื่องราววิศวกรรมสุดท้าทายในคลิปหน้า